แต่ quest มันรับใหม่ได้ไง นี่นะครับ อะไรเนี่ย แปดสิบ hardwood อันนี้ เฮ้ย อืม อันนี้แหละ เอาของ ท่าน Dark Lord นี่แหละ โอเค เนี่ยครับ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ หกวัน ไปเหมืองฆ่าผีนะครับผม ชั้น ห้าสิบสาม ห้าสิบ ห้าสิบถึงห้าสิบสาม มันจะเป็นผีเป็นวิญญาณอ่ะ อ่า ไม่กลัวอยู่แล้ว ระเบิด ระเบิด นี่ไง ห้าสิบสองลูก เก็บไป เก็บไป อืม โอ้โห มาเลย ชั้น เนี่ยครับ quest ของ อันนี้นะครับผม quest ของ ท่าน Dark Lord เนาะ ให้ไปหาชิ้นส่วนจาก วิญญาณน่ะ ตัวที่เป็นวิญญาณนะครับ ก็ชั้น ห้าสิบ ถึง ห้าสิบห้า เนาะ ไป ไปเหมืองกัน เหมืองด้านบนนะครับผม ไปกัน ชั้น ห้าสิบ อืม มา ระเบิดดำก็พอ เหลือๆ ชั้นนี้มีไหม นี่ไงก็ยังมีอยู่ ตัวนี้ครับ ตัววิญญาณ นี่ไง ได้แล้ว เดี๋ยวขอเคลียร์หน่อย ประเด็นคือมันต้องไปให้ท่าน Dark Lord สิ เนี่ย ตัวนี้นะครับผม ของ quest ต้องไปให้ท่าน Dark Lord ด่วนๆ กลัวจะนอนไปแล้วดิ ไปให้ท่าน Dark Lord ด่วนๆ วิสาทอะไรครับ <laughs> ผมเรียกว่า Dark Lord นะ <laughs> นะครับ ไปไปไปมันสี่ทุ่มแล้วอะ ไปหาท่านวิสาทหน่อย อ่ะ อย่างคุยก่อนคุยก่อน ครับลูกพี่ นี่ครับ อ่า นี่ เรียบร้อยนะครับ quest <laughs> โอ้โห สองพันห้าร้อย เยอะอยู่นะ พรุ่งนี้มั้งถึงจะได้แท่งปริซึมนะครับผม ไว้วาร์ป เพื่อความรวดเร็ว นี่นะครับ จดหมายใช่ไหม ใช่แล้วจากท่าน Dark Lord นะครับ เป็น New Crafting เนาะ มินิ เสา เสาวาร์ปครับ เสาวาร์ปแบบมินิ อ่า ขอบคุณครับ นี่ ไม้ให้ <laughs> พี่โรบินเนาะ นี่ครับ เข้ามาดูที่ตรงนี้ นะครับ เสาวาร์ป นี่ วางได้แค่คู่เดียวเนาะ อืม เสาวาร์ป ลอง craft เลยดีกว่า ใช้ อันนี้ใช่ไหม แล้วก็ hardwood โอ้ ใช้ สามสิบ อันเลยนะ hardwood ใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะ hardwood ไว้ไหนวะ ไว้นี่แน่เลย นี่ นี่นะครับผม ได้จากการทำ quest นะครับ quest board ของท่านวิสาทนะครับผม อันหนึ่งต้องใช้สองอันเนาะ มันสองที่ไง มันจะว้าวกันไปว้าวกันมาได้ไงใช่ไหม โอเค อ่ะ เก็บก่อน เก็บให้เรียบร้อย นี่ นี่ อ่า วิธีการนะครับผม เพื่อความรวดเร็ว อ่า วางนี้อันนึง วางได้แค่ในเขตฟาร์มนะครับผม เฮ้ย ไม่ใช่ แล้วก็วางได้แค่คู่เดียวด้วย อ่า เออ เรียนรู้กันไป <laughs> อันนึงก็วาง วางในบ้านเลย เพื่อความรวดเร็ว แบบตื่นมาปุ๊บ ดูทีวีเสร็จปุ๊บ ดูนู่นดูนี่เสร็จปุ๊บ ไม่ต้องออกจากบ้านอ่ะ คือนี่เลย หืม วางในบ้านไม่ได้ด้วย งั้นวางตรง ตรงนี้แล้วกัน อ่า ปุ๊บ แล้วก็วาร์ป วาร์ปมาที่นี่เลยนะครับ ดูแลสัตว์เลี้ยงเสร็จปุ๊บ แล้วก็วาร์ปกลับ <laughs> โอเค ก็ยังดี ก็ยังดีนะครับผม ได้หมดแหละ อะไรที่เกิดขึ้นล้วนดีทั้งนั้น อ่า อย่างน้อยๆ ก็ทำให้เราได้เรียนรู้นะ รถไฟไม่เอาอ่ะ ใครอยากไปตามรถไฟก็ได้นะ มันได้แค่เศษแร่นิดหน่อย อ่ะ เดี๋ยวไปดูก็ได้รถไฟ ไหนก็มาละ มันได้แค่เศษ เศษแร่นิดหน่อยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ รถไฟ รถไฟ นี่ มายัง นี่ไงรถไฟ มีแร่หล่นไหม อ่า มีพวกหิน พวกอะไรหล่นนิดหน่อยอ่ะ อ๋อ นี่ครับ ไฟ อ๋อ เนี่ย พวกแร่นิดหน่อย อ๋อ <laughs> อะไรเนี่ย ก็แค่นี้แหละ ไม่ได้มีอะไรนะ เอ๊ะ มาให้ดูกันนะครับผม เห็นมีถามหลังไมค์เข้ามาเหลือเกินนะครับ รถไฟ รถไฟนะ เอามาให้ดูแล้วเนาะ ไฟ ก็มีประมาณนี้ครับ เศษหิน เศษแร่นิดหน่อย